สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องเจ็ดสีร่วมกับเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนำท่านกลับมาที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีนะครับเพื่อชมการถ่ายทอดสด 3 ชั่วโมงเต็ม ในศึก CP Fresh Mart เขย่าบัลลังก์โลกและคาราบาล CPF จากจังหวัดชลบุรี นี่เป็นคู่แรกและก็เป็นการป้องกันแชมป์ PABA รุ่นแบนตัมเวทน้ำหนัก 118 ปอนด์ครั้งที่ 3 ของพนมรุ้งเล็กไก่ย่าง5ดาวยิมกับผู้ท้าชิงชาวฟิลิปปินส์นะครับมาติโอแฮนดิก ผู้ร่วมบรรยายวันนี้นอกจากคุณสมิงขาวแล้วก็ คุณสุทธิพงษ์และณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์สี่ชายหนุ่มสำหรับงานนี้ครับ
สวัสดีครับแฟนๆหมัดมวยนะครับวันนี้ครับเป็นรายการใหญ่ที่จังหวัดชลบุรี โดยวันนี้จะมีการชกกันถึง5คู่เลยทีเดียวโดยเปิดหัวนะครับคู่แรกพนมรุ้งเล็กไก่ย่าง5ดาวยิมรองแชมป์โลกอันดับสูงของสมาคมมวยโลก WBA ซึ่งตอนนี้ครับมีการคุยเจรจาคืบหน้าแล้วครับในการจะก้าวขึ้นชิงแชมป์โลกสถาบันหลัก ในรุ่น 118 ปอนด์หรือว่าแบนตัมเวทนะครับแต่ว่าในวันนี้เรามาดูฟอร์มการชกป้องกันแชมป์ PABA ของพนมรุ้งเล็กว่าจะโชว์ฟอร์มเหมาะสมในการก้าวขึ้นชิงเข็มขัดเส้นใหญ่ต่อไปได้หรือไม่ครับ
มาทางโปรโมเตอร์หนุ่มสุดของประเทศไทยครับคุณณัฐเดช
วันนี้ครับต้องบอกว่ายิ่งใหญ่เหนือคำบรรยายครับกับการแข่งขันศึก CP Freshmart เขย่าบัลลังก์โลกและคาราวาน CPF ที่จังหวัดชลบุรีครับกับคู่เอกนำรายการก็คือลิตเติ้ลปาเกียวครับน็อกเอาท์ CP Freshmart จะพบกับมูฮัมหมัดรัชมานแต่ว่าก่อนจะถึงคู่สำคัญมาดูฟอร์มการชกของพนมรุ้งเล็กไก่ย่าง5ดาวยิมครับยอดมวย2แบบซึ่งจะบอกว่าไม่ใช่แค่ในปีนี้ได้ชิงแน่เร็วๆนี้จะได้ชิงแล้วครับสำหรับนักมวยคนนี้
ครับ ก็เดี๋ยวติดตามชมนะครับสำหรับลิตเติ้ลปาเกียว
ครับ
เหมือนจริงๆครับสำหรับน็อกเอาท์นะครับวันนี้5คนครับคนไทยแชมป์ทั้งนั้นนะครับพนมรุ้งเล็กน็อกเอาท์นกน้อย ยอดมงคลและชนะชัยแชมป์ทั้งนั้นครับ5คน
มาดูครับยกแรกของคู่แรกมาเรียกว่าวันนี้ครับซ้ายกับซ้ายด้วยครับถือว่าเป็นมวยมา ทางศัพท์สากลเรียกว่ามวยเซาปอแหละครับประเภท มวยชกยากด้วยกันทั้งคู่ และนักชกจากฟิลิปปินส์ครับมาติโอแฮนดิกถือว่าเป็นระดับต้นๆของเขาเหมือนกันครับในรุ่นแบนตัมเวท
ก็เรียนให้ท่านที่ชมการถ่ายทอดสดโดยช่อง 7 นะครับว่าแชมป์ PABA ก็เป็นแชมป์ของภายใต้การรับรองของสมาคมมวยโลก ภาพช้าเป็นผลงานในยกแรกของพนมรุ้งเล็กนะครับแชมป์ PABA 118 ปอนด์กับแฮนดิก นี่คือแฟนมวยชาวน้ำเค็มนะครับ จังหวัดชลบุรีและก็ใกล้เคียงขอบคุณบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดรถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์คุณอดิเรกศรีประทักษ์กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานคณะผู้บริหาร ดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ประธานผู้บริหารฝ่ายปฏิบัติการบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีครับผู้ว่าคมสันเอกชัย
ซ้ายกับซ้ายครับต่อยยากนิดนึงครับชิงจังหวะกันหน่อยคู่นี้อาจจะดูแลอึดอัดซะหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นมวยประเภททางเดียวกันครับ ชิงจังหวะดักจังหวะคอยหาจังหวะจิ้มซ้ายนี่แหละครับต้องคลำจังหวะหาระยะนิดนึงครับสำหรับมวยคู่นี้
มาถือว่า วันนี้ครับฟอร์มของแชมเปี้ยนของเรานะครับนักชกจากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีนักมวยเนี่ยระดับหัวแถวนี่เยอะเลยทีเดียวเนี่ยครับ
ก็ มีทั้งมวยไทยมวยสากลนะครับบุรีรัมย์ทั้งนั้นเยอะครับ รองลงมาก็เป็นมหาสารคาม
ครับ
นะครับ
ดูนักชกจากฟิลิปปินส์ครับออกหมัดมาแต่ทีนึงนี่แบบมาหวาดเสียวครับโอ้โหแผ่นหลังนี่ปึ๊กเลยทีเดียว
พนมเล็กนั้นต้องคลำด้วยหมัดหน้าแหละครับพยายามยับ เข้าหาคู่ต่อสู้ครับส่วนทางด้านของฮันดริกนั้นต้องบอกว่าแกมีจังหวะทิ้งทั้งไหล่ครับดังนั้นแล้วเนี่ยจะเข้าแบบผีแบบหน้าซ้ายตรงมาแล้วครับพนมเล็กเริ่มจะคลำเป้าเจอเหมือนกันครับสำหรับพนมเล็กครับ
โอ้ยถนัดทางเดียวกันนะครับ ซ้ายด้วยกันทั้งคู่ใช้เวลานิดนะครับแต่เชื่อว่าเกมจะเข้มข้นยกระดับไปทุกยก
นี่ก็ถือว่าเป็นเข็ม
โอ้โหก็มีฮุกขวา
ครับ ถือว่าเป็นเข็มขัดเส้นสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นแหมคู่ชกนี่ประเภทนิ่มบางไม่มีครับมีแต่เนี่ยแหละครับประเภทหินโอ้โหวันนี้
ฟิลิปปินส์ชั่วโมงนี้แกร่งทั้งนั้นนะครับ ก็ มาจากปาเกียวแล้วครับทำให้เขาเป็นเยาวชนนั้นหันมาชกมวยหันมามีความตั้งใจเป็นเลิศ
ถือว่ามีซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกนะครับแมนนี่ปาเกียว ในช่วงปลายยกที่2ครับ
ตอนนี้วัดระยะครับหาความแม่นกันอยู่
หลัง ผลงานยก2ครับ เขามีฮุกขวานะครับต่อยชายโครงพนมรุ้งเล็กแล้วมีซ้ายตรงที่เราเห็นในยกที่2นะครับขอบคุณคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์บริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัดผู้จำหน่ายโตโยต้าคุณประชัยเลี้ยวไพรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชนปูนซีเมนต์ TPI สีนาโนซูเปอร์อาร์มอร์ TPI และปุ๋ยออร์แกนิก TPI บริษัทไทยเสงยนต์การเกษตรจำกัดรถเกี่ยวนวดข้าวไทยเสงยนต์การเกษตร
ดูจาก ท่าทางของฮันดริกแล้วนี่ ไม่ธรรมดาครับ ต่อยแรงทุกหมัดออกจากหัวไหล่เต็มๆครับ ไม่มียั้งไม่มีเรียกว่าต่อยแบบดูเชิงครับมานี่มาเต็มๆตลอดนี่ครับมาเต็มๆตลอดครับแฮนดริกนั่นแล้วครับลุงเล็กต้องหาจังหวะคอยดึงคอยหลบดีๆครับ
ดูจากพลังซ้ายของแฮนดิก น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ซ้ายตรง แล้วก็มี หมัดที่ถนัดทั้งสองข้างด้วย เอาละครับเราเริ่มเย็บกระแทกแล้วนะครับพนมรุ้งเล็ก
ดูพนมรุ้งเล็กแล้วนี่ก็ถือว่า ฟอร์มนี่ไว้ใจได้นะครับเรียกว่าระดับโลกนี่ เมื่อ2 ปีก่อนครับเดินทางไปชิงแชมป์โลกในรุ่นแบนตัมเวทของสมาคมมวยโลก WBA ที่ประเทศญี่ปุ่น กับเจ้าของตำแหน่งซูเปอร์สตาร์ชาวญี่ปุ่นก็คือเจ้าโกกิคาเมดะครับเรียกว่าโชว์ฟอร์มสอนมวยข้างเดียวเลยแต่ว่าผลการชกออกมาเราก็ไม่ได้รับการชูมือก็ถือว่าก็ยอมรับการตัดสินแล้วครับตอนนี้ก็เลยมาไต่เต้าฟอร์มการชกกันต่อ
เอาละครับ ต้องลืมนะครับลืมเรื่องอดีตซะแล้วก็มองอนาคตอย่างเดียวแล้วครับข่าวมาว่าจะได้ตัดเชือกกับเวเนซุเอลาในเร็วนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับเป็นไฟต์ต่อไปของเจ้าเนาะพนมรุ้งเล็กเนี่ยแหละครับไฟต์ต่อไปการชิงแชมป์โลกเฉพาะกาลนะครับในรุ่นแบนตัมเวทของสมาคมมวยโลก WBA ก็เรียกว่าเจรจาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่า
เอาล่ะ
ดูครับแฮนดิกนั้นตันทั้งตัวนะครับ ตั้งแต่หัวไหล่ลงมาที่เอวนั้นเขาแน่นมากครับ
เหนือสิ่งอื่นใดต้องผ่านวันนี้ไปก่อนครับเอาสวยๆโชว์แบบประทับใจก่อนครับพนมรุ้งเล็ก
เชื่อว่าปลายยกเมื่อระฆังดังขึ้นจะมีเสียงปรบมือให้ อ้าวแล้วครับกองเชียร์ได้เชียร์แล้วครับ กองเชียร์ได้เชียร์แล้ว ระฆังดังมีเสียงปรบมือแน่อุ้ยโดนครับโดนขวาอัปเปอร์คัต10 วินาทีครับหมดยก 3เราบ้างครับ
นี่ครับมา
เห็นแล้วนะครับตรงไหนครับ ผลงานยก3นะครับ เรามี กระแทกขวาครับก็คือหมัดยับนี่เราโดนอัปเปอร์คัตของแฮนดิกนะครับ ซึ่งเป็นหมัดเด็ดท่านผู้ว่ามาแล้วนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีคุณนายคมสันเอกชัยครับในฐานะประธานอำนวยการกิตติมศักดิ์ ขอบคุณบริษัทธนครพัฒนาจำกัดนะครับผู้ผลิตทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซิลเยลไดฟิลีนเบนด้า500โฟมล้างหน้าพรีมโนบุ และขอขอบคุณครับนายห้างวินัยวีระผู้ชงผู้ให้การสนับสนุนกีฬานักกีฬาของไทย บริษัทประกันภัยภัยวิวัฒน์จำกัดมหาชนนีเวียฟอร์เมนไดเกียว 2T ไดเกียวออย 4TMA
ยก 4 ครับมาดูฟอร์มการชกของพนมรุ้งเล็กกันต่อ เรียกว่า ชกไปแล้วนี่โชว์ให้เห็นแล้วครับมาดูนะครับการไล่มวยต้อนมวยครบเครื่องนะครับพนมรุ้งเล็กเนี่ยประเภทมาลุกก็ได้รับก็ดีตอนนี้ต้อน เดินหาจังหวะเนี่ยแหละครับมาชุดนี้ฉายสวยครับพนมรุ้งเล็ก
มีขวาแล้วตามด้วยซ้ายครับ เริ่มเน้นนะครับแล้วก็แม่นขึ้นแล้ว
เอาละครับตอนนี้เกมการชกเริ่มจะดุเดือดขึ้นแล้วครับเปิดเกมเร็วขึ้นครับสำหรับพนมรุ้งเล็ก หวังจะเช็คบิลเลยครับนี่เลยครับแต่ว่าแฮนดริกเองแกก็ยังมีโต้แรงๆให้เราได้ผวาเหมือนกันครับไม่ใช่ว่าเดินหน้าต่อยได้อย่างเดียวครับสำหรับพนมรุ้งเล็ก
ก็เรียกว่า จะประมาทไม่ได้เลยทีเดียวนะครับพนมรุ้งเล็กเพราะว่าเวลาแกโต้มานี่โอ้โหหนักแรงครับ ที่เราได้เปรียบก็คือเสียงเชียร์เนี่ยแหละครับเวลาทำได้แล้วแฟนๆที่นาสารกลางจังหวัดชลบุรีครับ โอ้โห
เริ่มผิดพลาดแล้วนะครับแฮนดริกในขณะที่พนมรุ้งเล็กกระแทกขวาได้เนื้อชัดๆ ครับเล่นลำตัวแล้วนะครับ ลงล่าง ยังไม่มีจังหวะออกซ้ายครับ ยับดีนะครับยกนี้ยับขวาดี ลงล่างบ้างแล้วครับ
เกมค่อนข้างจะอึดอัดครับเพราะว่าต่อยยากครับมวยซ้ายกับมวยซ้ายด้วยกันแล้วครับเริ่มเข้าเหมือนกันครับพนมรุ้งเล็กเสียงเชียร์เริ่มมาครับตอนนี้
แน่นขึ้นครับ พลังเชียร์ของคนเมืองชลแน่นขึ้นแล้วแม่ปลายยก ต้องระวังครับโดนสองหมัดแลกกันแล้ว เอ้า ขึ้นยก5แล้วครับภาพช้ายก4นะครับ ก็ เริ่มเห็นผลงานชัดขึ้นชัดขึ้นนะในขณะที่แฮนดริกก็มีจังหวะตอบโต้ได้เหมือนกันนะครับ ท่านผู้ว่าคุยกับระดับผู้บริหารของ CP นะครับบนเวทีท่านประธาน ขอบคุณสีนาโนซูเปอร์อาร์เมอร์ TPI นะครับ ประกันชีวิต AIA คุณวิชัยกิติธิกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชทุนชิวจำกัดคุณมานพสุวรรณีครับประธานบริษัทโรงงานเภสัชกรรมแหลมทองการแพทย์ผู้ผลิตแชมพูมโนดาแคร์และผลิตภัณฑ์สกินเดียวเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเวล ศีรษะชนกันครับ ไม่มากนะครับยังไม่ถึงกับเป็นอุบัติเหตุ
ก็ มวยทางเดียวกันแล้วครับเวลาก้มจะทำจะออกอาวุธแล้วมาศีรษะมันบังเอิญครับไม่ได้ตั้งใจชกกันต่อ แต่อย่างดีครับไม่มีบาดแผลแตกด้วยกันทั้งคู่ ยังเปิดเกมลุกไล่ตลอดครับพนมรุ้งเล็ก ดูแล้ว เกมคอมวยดูแล้วมันแล้วครับเรียกว่าโอ้โห
ขวา1 2 3เลยนะครับ รู้สึกว่าแฮนดิกจะติดเครื่องนะครับยกนี้
มาแรงทุกหมัดครับไม่มียั้งเลยครับสำหรับเฮนดริกแกใส่นี่แกใส่เต็มหัวไหล่ตลอดครับเอาละครับพนมเล็กต้องใช้ลูกแม่นครับความแม่นที่เหนือกว่า เฮนดริกต่อยแรงก็จริงครับแต่ต่อยกว้างครับดังนั้นแล้วนี่ครับต้องจิ้มเข้าไปเคาะเข้าไปเรื่อยๆครับ
จะเน้นเลยครับพนมรุ้งเล็ก
แล้ววันนี้ครับก็ต้องขอบคุณครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดก็ได้มอบรางวัลพิเศษเป็นทองคำ10 บาทพร้อมด้วยบริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์จำกัดมหาชนมอบทองคำให้พนมรุ้งเล็กอีก10 บาทเรียกว่าเป็นกำลังใจก่อนการชกแล้วทองคำ20 บาทมาดูซิว่าจะโชว์ฟอร์มน็อกไม่น็อกครับวันนี้
ถ้าน็อกได้ป้องกันแชมป์ครั้งที่3ได้เชื่อว่าผู้สนับสนุนโดยเฉพาะดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์นั้นมีทิปพิเศษแน่นะครับ
ครับ
ได้ไปแล้วนะครับทองคำน้ำหนัก20 บาท อู้ย แลกกันแล้วครับเราโดนขวาแต่ว่าแฮนดิกก็โดนซ้าย
เริ่มต้นด้วยความตื่นเต้นเร้าใจเลยครับไม่ใช่งานง่ายเลยครับพนมเล็กวันนี้โอ้โหแฮนดริก
เจอของ
แกมีโต้ตลอดครับ
เหนียวแล้วครับเรา ปลายยก5ต้องวัดกันถึงลูกอึด ลูกทนแล้วนะครับ ภาพช้าในยกที่5นะครับ เรา ช่วงปลายเรามาโดน2หมัดนะครับ แต่ว่ารวมๆแล้วใน1ยก พนมรุ้งเล็กก็ออกหมัดได้มากกว่านะครับขอบคุณบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายรถแทรกเตอร์คูโบต้า บริษัทขายยาเป็นภาคจำกัดบริษัทโกลมินส์โปรดักต์จำกัดบริษัทแสงไทยเมดิคอลจำกัดและ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ยกที่6ครึ่งทาง
หลังจากชมฟอร์มการชกป้องกันแชมป์ PABA ของพนมรุ้งเล็กผ่านไป 5 ยกแล้วครับต้องยอมรับเลยครับว่าตื่นเต้นหวาดเสียวครับเราทำได้ดีกว่าก็จริงครับแต่ว่า มาทิโอแฮนดิกครับจากฟิลิปปินส์เวลาแกโต้แกสวนมาแต่ละทีนี่มันหวาดเสียวแหละครับเรียกว่าพลาดไม่ได้เลยโดนไป1หมัดนี่มีโอกาสนับน็อกได้เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้ละเอียดครับละเอียดเป็นพิเศษสำหรับพนมรุ้งเล็ก
อัปคัตขวาของแฮนดริกนะครับเป็นหมัดที่เขาใช้ได้ผลนะครับหลายครั้งแล้ว
ต่อยยากครับจุกจิกครับ เรียกว่าเผลอไม่ได้เนี่ยครับเผลอปุ๊บงัดเผลอปุ๊บโอ้โหเคาะมีหลายลูกจริงๆครับแฮนดริก พนมเล็กเองก็ต้องพยายามครับด้วยความอดทนแหละครับ จะท้อไม่ได้ครับพยายามหาลำตัวอย่างนี้ครับลำตัวเน้นๆให้หยุดก่อนแล้วค่อยเคาะข้างบนอย่างนี้ครับโอ้โห
วันนี้เจอผู้ท้าชิงที่มีประสบการณ์สูงนะครับ มาทิโอแฮนดิก เหนียวหนึบทีเดียวครับแล้วก็ ชั้นเชิงนั้นค่อนข้างแพรวๆด้วย
ดูจากหุ่นรูปร่างของแกแล้วนี่โอกาสเราจะน็อกนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายครับดูแล้วมาประเภทตันแน่นหนาทีเดียวเพราะฉะนั้นพนมรุ้งเล็กครับต้องค่อยๆชกเนี่ยแหละครับดีครับสะสมไปเรื่อยมากระแทกหมัดหน้าแล้วก็ตามด้วยซ้ายสวยๆอย่างนี้แหละครับพนมรุ้งเล็ก
เราเชื่อว่าลูกแม่นลูกเจ็บสะสมลูกช้ำลูกบวมนี่เราทำได้ดีครับ
จังหวะทำได้เรายังทำน้อยไปนิดหนึ่งนะโอ้ย
นี่ครับ
มางัดสักครู่นี้ครับโอ้โหหน้าสะบัดเลยครับลุงเล็กโอ้โหแฮนดริกแกเผลอไม่ได้ครับ
อัปคัต
โอ้โห
อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าอัปคัตขวาเขาดีครับแล้วก็ต่อยเนี่ยโดนอีกแล้วครับ
ต้องยอมรับครับแชมป์ของเราค่อนข้างจะใจร้อนแล้วครับมาพอโดนปุ๊บเอาคืนเลยครับมาเนี่ยครับเบียดติดโมโหครับโมโห
ลงชายโครงแล้วนะครับลงชายโครงตัดกำลังครับ ไม่ยกนี้ดีเลยครับ เขาก็ดีเราก็ดีนะครับเขาดีขึ้นมา โอ้โห ภาพช้าในยกที่6นะครับ จังหวะที่เราโดนก็คืออัปคัตขวานะครับ นี่ครับ ต่อยจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนแล้วก็โดนบ่อยซะด้วย ถือว่าเป็นยกที่ดีของทั้งคู่นะครับทางพนมรุ้งเล็กแรกก็แฮนดิกขอบคุณโออิชิคลีนทีรถมิตซูบิชิเชียนได้สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคบริษัททวินสเปเชียลนะครับคุณณรงค์ว่องประเสริฐการโรงพยาบาลเปาโลโมโมเรียนพหลโยธินโรงแรมสยามโซไซตี้และโรงแรมสยามพาราไดซ์ที่ถนนงามวงวาน โรงแรมเดอะโซไซตี้อยุธยารีสอร์ทโดยคุณชูชีพตรีโภคา
ยกที่7ครับมาดูหน้าตาแกมาเชิญชวนเหลือเกินพนมรุ้งเล็ก ไม่สนครับเปิดเกมเหมือนเดิม ฮันดิกถือว่า
ต้องลำตัวนี้เยอะครับ
ครับดูแล้วต่อยบนนี่แก
นี่นะครับ
บน
เนื้อแดงนะเป็นเนื้อแดงครับเป็นเนื้อแดง
ดูฟอร์มแล้วครับ ดูฟอร์มแล้ว เกมยืดเยื้อแน่ครับ โอ้ไม่ใช่หมูเลยครับแอนริกนี่โอ้โหแกต่อยยากต่อยเย็นครับ
ดูเลยครับตื้อแล้วนะครับดันผลัก
มีดันมีโต้มีถอยมีโอ้โหหลายลูกครับ
จัดว่าเก๋าแล้วครับจัดว่าเก๋าเลยครับแพนดิก เอาแล้วครับเราบ้างติดเชือกแล้วครับโอ้โหศีรษะระวังระวังศีรษะเดี๋ยวชนกันหัวแตก
เรียกว่างานนี้งานเหนื่อยสำหรับพนมรุ้งเล็กมาขออย่าพลาดอย่างเดียวครับตอนนี้สวยครับโอ้โหแฟนๆรอเชียร์อยู่ ลำตัวเริ่มเห็นบ่อแล้วครับ
อยาก ลำตัวครับขวาลำตัวนั่นแหละครับต่อยที่ชายโครง
เอาแล้วครับ เริ่มจะมีอาการครับเริ่มจะเห็นบ่อแล้วครับเฮนริกครับมีอาการให้เห็นแล้วครับเร่งแล้วครับพนมเล็กเอาแล้วครับเอาแล้วครับถอยกลูดแล้วครับตอนนี้โอ้โห
เห็นแล้วแล้วครับ หลังติดเชือก
เพิ่งจะรู้เพิ่งจะรู้
ได้แล้วนะครับต่อยลำตัวเยอะๆเอาโดซ้ายดีครับ เริ่มมีอาการแล้วครับแฮนดิก แต่ระวังนะครับอัปเปอร์คัตขวาเขา
เนี่ยครับเริ่มจักรจี้จักรจี้แม่ขออีกขออีกแฟนๆบอกขอลำตัวลำตัว โอ้โหเนี่ยศีรษะแกมงมาก่อนเลยครับโอ้โห
เริ่มก้มต่ำครับเอาศีรษะเป็นกันชนแล้ว ไม่โดนครับถ้าโดนยุ่งเหมือนกัน ปลายยก ยกนี้ของเราล้วนๆครับต้องไม่โดนนะครับโดนปลายจริงๆครับ ภาพช้ายก7นะครับนี่แหละครับเราโดนอัปเปอร์คัตขวาอีก ได้ซ้ายคืนครับ แต่ว่าจำเนี่ยครับโดนฮุกขวาสั้นๆก่อนหมดยกแฟนมวยแน่นขึ้นแน่นขึ้นแล้วนะครับที่หน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี ขอบคุณ บริษัทบางกอกออโต้พาร์ทจำกัดคุณปนวัฒน์ธนกิจเจริญวงศ์ลูกหมากช่วงร่างรถยนต์ตองหนึ่งและชกอัพพารากอนจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังโดยบริษัท จงไทเจี้ยนมิวเอี้ยงเอี้ยกรุ๊ปจำกัด และบริษัทอลิอันอยุธยาประกันชีวิตจำกัด ยก8
ดูแล้ว หลังจากยกที่ผ่านมานี่เราเริ่มเห็นช่องแล้วนะครับเจ้าแฮนดิกนี่ดูแล้วลำตัวครับเวลาโดนแล้วแหมออกอาการแต่ว่าเนี่ยแหละครับเก๋าครับแฮนดิก เรียกว่าฟิลิปปินส์ที่สั่งมาแต่ละคนนี่ <laughs> ของแข็งของแรงทั้งนั้นครับเพราะฉะนั้นดูครับพนมรุ้งเล็กไฟนี้แหมเก็บได้หรือไม่ได้ครับ
ถ้า ล้วงลำตัวมากๆต่อยชายโครงเยอะๆอาจจะทำให้แฮนดิกนั้นอ่อนกำลังลงมา อย่างยกที่แล้วยก7นะเห็นชัดเจน มีอาชีพมาแล้วครับคุณชูชีพตรีโภคาจากเดอะโซไซตี้อยุธยา ชนะติป 5,000
เรียกว่ากำลังใจครับมีกำลังใจแล้วพนมรุ้งเล็ก
โอ้โห
ตอนนี้ เนี่ยแหละครับโอ้โหดูเวลาเขาโต้มา
เขาเริ่มจะ
ยกนี้ซ้ายที่เคยงัดได้หายไปไหนครับลุงเล็ก ขวาลำตัวซ้ายงัด โอ้โหเมื่อสักครู่ ยกที่ผ่านมาทำได้ดีครับ ยกนี้ลืมหรือเปล่าครับ จังหวะจัดลำตัวด้วยหมัดขวานี่โอ้โหเล่นเอาจนแฮนดริกนี่หยุดเลยครับเมื่อยกที่ผ่านมา
แฮนดิกเขากันเชียงหนีเร็วนะครับยกนี้เราจำเป็นต้องไล่แล้วล่ะครับ เนี่ยครับหนีจากอีกข้างหนึ่งมาอีกด้านหนึ่ง ลำตัวเยอะๆจะเป็นประโยชน์ เพราะว่าโดนแล้วมีอาการเห็นชัด
เนี่ย ดูแล้ว ถ้าเกิดว่า เป็นคนอื่นที่ไม่ใช่พนมรุ้งเล็กนี่ถือว่าเหนื่อยนะครับนี่เรากระดูกมวยความเจนจัดบนเวทีพนมรุ้งเล็กก็ถือว่าเบอร์ต้นๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ยังไว้ใจได้อยู่พนมรุ้งเล็กสวยครับชุดนี้ลำตัวแฟนๆบอกลำตัวลำตัวเนี่ยแหละครับซ้าย
เอาครับ ขวาชายโครงซ้ายหน้าท้องเริ่มแล้วครับ
อางอครับ
เริ่มจะจุกแล้วนะครับ
เอาครับเอาครับเอาครับ
ลำตัวจุกแล้วครับ
เอาแล้วครับแฮนดริกช่วงปลายยกครับอยู่ไม่อยู่ครับกองไม่กองกองไม่กองหันหลังแล้
ได้ลุ้น ลงแล้วครับ
ว
จุดอ่อนของ มาทิโอแฮนดริกอยู่ที่ลำตัวแล้วครับกรรมการนับแล้วนะครับ ลุกไม่ลุกครับลุกไม่ลุกไม่ลุกครับ นับ10ครับ จบยก8โอ้โห กว่าจะโค่นมาทิโอแฮนดริกลงได้ ถึงยก8กลางยกครับ พักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาชมทั้งหมดที่เกิดขึ้น8ยก ที่เป็นไฮไลท์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น แต่ก็ต้องใช้เวลาใช้ความอดทนมากนะครับ พนมรุ้งเล็กการป้องกันแชมป์ครั้งที่3เพราะว่าคู่ชกนั้น ก็พูดภาษาบ้านๆก็ไม่ใช่หมูแล้วครับเนื้อแดงล้วนๆครับ แต่ว่าจุดของเขานั้นที่เห็นก็คือลำตัวไม่สู้ดีครับมาโดนลำตัวแล้วมีอาการตั้งแต่ยก6ยก7นะครับ แต่ว่าความสำเร็จด้วยความอดทนของพนมรุ้งเล็กก็พยายามนะครับพยายามที่จะต่อย ชายโครงหน้าท้องสุดท้ายก็เป็นผลสำเร็จนะครับเนี่ยครับหน้าท้องและชายโครง แต่ก็มีหลายหมัดครับที่โดนอัปเปอร์คัต ขวาแล้วก็โดนฮุกขวาสั้นๆซึ่งนั่นเป็นจุดขายของแฮนดิก แต่ท้ายที่สุดแล้ว โดนลำตัวมากๆก็ สุดไปที่มุมนี่แหละครับมุมกลางนะครับ กรรมการเข้าไปนับถึง10ป้องกันแชมป์118 ปอนด์ของ PABA ครั้งที่3เอาไว้ได้ เราจะพักสักครู่นะครับเดี๋ยวมามอบรางวัลคาดเข็มขัดให้กับพนมรุ้งเล็กไก่ย่าง5ดาวยิม พักเดี๋ยวครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ยก 8 นะครับ เกือบแย่เหมือนกันยก 8 วันนี้ พนมรุ้งเล็กนะครับ ไก่ย่าง 5 ดาวยิมก็ป้องกันแชมป์ของ PABA นะครับ ในรุ่นแบนตัมเวทนะครับ 118 ปอนด์ก็ปีนี้นะครับจะชิงแชมป์โลกเลยทีเดียวเราติดตามนะครับของสมาคมมวยโลก ในโอกาสนี้นะครับขอเชิญคุณณรงค์เจียมใจบรรจง แล้วก็คุณชัยยุทธ ทิพย์สุวรรณพรนะครับรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับให้เกียรติคาดเข็มขัดให้กับ แชมป์ของเรานะครับพนมรุ้งเล็กไก่ย่าง 5 ดาวยิมรายนี้เคยไปชกกับโกกิคาเมดะถึงญี่ปุ่นแล้วก็น่าชนะแต่ว่าคะแนนไม่ได้นะครับ